กัน
เมื่อก็ไม่มีวันพระไทย ทำอะไรทำไปเราร่วมใจ ที่ประกาศไว้ก็คงไม่เกินมือเรา มันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา
นั่งเลยนั่งเชิญนั่งยืนข้างหลังนั่งข้างหน้านั่งข้างล่างได้เองนะครับไหม
เอาเลยครับเชิญครับ
จะมา
เชิญครับเชิญเชิญเชิญ เชิญครับเชิญครับเชิญเชิญเชิญ พี่หญิงครับพี่หญิง
พี่จ๋าพี่ก็พี่เชิญคุณพี่ครับพร้อมครับ
ครับ เชิญครับพี่หญิง
พี่พร้อมครับเชิญครับพร้อม
มาเลยครับมารวมๆกันเลยครับ
พี่จ๋าไปข้างบนเลยจ้ะพี่จ๋า
ไม่ได้เลย
พี่เสือพี่เสือ
ครับพร้อม
ข้างหลังไปเยอะข้างหลัง พี่เสือไปเยอะหลัง เราได้ให้ใครท่านแล้วพี่
งานครับไม่เราอบรมละเอียด
ฮะ
พาอบรมต่อ
อ้าว
รุ่นหลังต้องมีอาจารย์
พี่เสือไปเยอะพี่เสือ
ไม่เป็นไร
ไม่มีพี่เสือไม่ได้
อยู่ข้างหน้าครับอยู่ข้างหน้า
ลูกเสือ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มา
เอาขอเสียงเชียร์หน่อยเร็ว
หนึ่ง
ยกมือหน่อยลูก
สองสาม สี่
หนึ่งสองสามยิ้มหน่อย
สองสาม เอาครับเอาครับมือมามือมา
ให้น้องไปด้วยฝาก น้องครับฝาก กล้องน้องฝากกล้องน้อง
เอาใครฝากกล้องถ่ายเลย
น้องมาน้องมาด้วยฝากกล้องพี่หญิง
เจ็ดหนึ่งสองสามอ้าวถ้าสบายใจก็เอาเย้
สิบห้ารวดครับพี่
สบายเกินไปแล้วนะครับ อีกท่านก็ท่านสุดท้ายครับ
หนึ่งสองสาม
กดไลค์กดไลค์กดไลค์
คนแรกคนแรก
กดไลค์
คนแรกมือ คนแรก
ไอ้นี่มันเป็นสโลแกนของอาจารย์รัชเกียรตินะครับจำไว้
กดไลค์กดไลค์
แบบนี้ครับ
โอเคครับ
บรรยากาศปีนี้เราถือว่าเอามือดังนะ ขอบคุณท่านประธาน
สวัสดีบ๊ายบายครับ
ครับ ใครจะถ่ายรูปกับอาจารย์เชิญครับเชิญครับ ขอบคุณพี่ชายันครับประมือท่านชายันของเรา
ขอบคุณครับ
อยู่ดีกัน ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ